ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมาตั้งค่าตามคนดังตามนักสตรีมเมอร์อีกแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าตามคนดังนะครับหรือว่าอยากได้ตั้งค่าคนดังนะครับวันนี้พี่ก็มาให้แล้วนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็เป็นทางด้านของไอเจิดเกมซิ่งนะครับเนาะที่แบบว่าปัจจุบันนะครับก็ยังมีการ stream แล้วก็ยังมีการเล่นอยู่นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไอเจิดเกมซิ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แบบว่าดึงหัวคมมากนะครับแล้วก็เป็นสายไฮไลท์นะครับที่แบบว่าเป็นสาย on tour นะครับเนาะเล่น ซี ซี แล้วก็ท้าคนนู้นท้าคนนี้นะครับแล้วก็คนนู้นคนนี้ก็มาท้าเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็เขา แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบสุ่มเว็บนุกเกอร์ชนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีเครดิตไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนเข้าสุ่มรหัสไม่มีเกลือครั้งละ เก้าสิบเก้า point เท่านั้นนะครับกดสุ่มได้เลยนะครับมาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าไม่มีเกลือนะครับเนาะนี่เลยนะครับเราได้ ไอ ดี หมวก F นะครับเนาะรหัสมาแล้วเสื่อมเฟซได้เลยนะครับเนาะมีหมวก F จริงๆด้วยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะคุ้มมากเลยแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับถ้าคนไหนอยากสุ่มกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับเว็บแจกวันละสิบ ไอ ดี ก็ชนะเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรโหดเลยนะครับและอีกอย่างนะครับเนาะก็คือตั้งค่าของเขานะครับเนาะก็คือขึ้นชื่อแน่นอนนะครับว่าทุกคนต้องอยากได้แน่นอนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าวันนี้พี่ได้มาแล้วนะครับเนาะก็อย่างที่รู้กันนะครับเนาะว่าไอ้เจิดเกมซี่นะครับจะมีการเล่นในคอมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเรามาเล่นในมือถือคงไม่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับที่แบบว่าใช้ในมือถือได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเอาไปใช้ได้แน่นอนนะครับเนาะแถมขึ้นหัวดีด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าต้องดูคลิปนี้จบนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตั้งค่าหรือว่า ดี พี ไอ หรือว่าขนาดของปุ่มเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะบอกทุกอันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าประมาณไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ของไอ้เซิร์ชเกมซี่นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับก็ต้องดูในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้บัตร Garena นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นให้โหวตแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับวันพรุ่งนี้อย่าลืมมาโหวตแล้วกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มเข้าตั้งค่าเลยดีกว่านะครับก็คือสำหรับตั้งค่านะครับก็เป็นทางด้านของการตอบสนองนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าจุดนี้นะครับอาจจะเป็นจุดใจกลางหลักเลยนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะอยากตั้งตามนะครับก็คืออันแรกนะครับหรือว่าครั้งแรกนะครับพี่จะตั้งตามไอเจิดเกมซิ่งก่อนนะครับแบบไม่ปรับเปลี่ยนนะครับเนาะก็ไอเจิดเกมซิ่งนะครับเนาะก็คือมองรอบๆนะครับสำหรับมองรอบๆของไอเจิดเกมซิ่งนะครับก็อยู่ที่ศูนย์เท่านั้นนะครับเนาะแต่เขามาเปิดอยู่ที่กล้อง red dot นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตั้งค่าของไอเจิดเกมซิ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่านะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับพี่จะตั้งค่าตามไอเจิดเกมซิ่งก่อนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับเนาะก็อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่า scope คูณสองนะครับก็อยู่ที่ ห้าสิบ เหมือนกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับก็เป็นประมาณนะครับเนาะแล้วก็ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่ก็เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่ก็ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของไอเจิดเกมซี่นะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับสำหรับไอเจิดเกมซี่นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าตั้งเหมือนกันเลยนะครับก็ตั้งอยู่ที่ห้าสิบนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าไอเจิดเกมซี่นะครับจะตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็คืออันสุดท้ายนะครับก็คือไอเจิดเกมซี่นะครับเขาจะปิดไปเลยนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับตั้งค่าของไอเจิดเกมซี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าเล่นในมือถือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนปรับเปลี่ยนแล้วกันนะครับเนาะว่าทำยังไงให้เล่นในมือถือได้นะครับก็คืออาจจะปรับเปลี่ยนไม่มากนะครับเนาะแต่ก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าปรับเปลี่ยนนิดนึงครับเอามาเล่นได้แน่นอนนะครับสำหรับตั้งค่าแบบนี้นะครับเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับก็คืออันแรกนะครับเนาะถ้าตั้งเป็นศูนย์เล่นในมือถือไม่ได้แน่นอนนะครับรับรองเลยนะครับเนาะว่าเล่นในมือถือไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเราจะตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะจะปรับขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยนะครับสำหรับอันแรกนะครับเนาะก็เป็นมองรอบนะครับก็คือถ้าเล่นในมือถือนะครับก็ปรับขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าในมือถือถ้าปรับแบบนี้เล่นไม่ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนปรับเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับให้เราใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเราก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นอันแรกนะครับที่แบบว่าพี่บอกให้ปรับเปลี่ยนนะครับเนาะก็คือต้องได้ปรับจริงๆนะครับถ้าอยากตั้งตามไอ้เจิดเกมซี่นะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับเนาะถ้าตั้งแบบแรกนะครับก็คือไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็คือดึงยังไงก็ดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเนาะถ้าไม่เล่นในคอมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าปรับเปลี่ยนนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะก็คืออันแรกใส่ไปเลยหนึ่งร้อยนะครับเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับเนาะสำหรับอันที่สองก็ปรับขึ้นมานิดนึงนะครับเนาะก็ก็ถือว่าขยับขึ้นมานิดนึงนะครับเนาะอาจจะไม่มากนะครับวงน้องก็ขยับขึ้นมาประมาณนี้ละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ขยับขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบละกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot ก็เอาไว้ดึงระยะจูบแล้วก็ดึงที่แบบว่าไม่ใช้ scope นะครับก็เป็น scope ที่ติดมากับปืนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็การควบคุมนะครับก็คือปรับขึ้นมาเป็น แปดสิบ นะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือ scope คูณสอง scope คูณสี่นะครับเนาะก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับเนาะก็คือถ้าใครไม่เปิดปิดไปได้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับสามารถตั้งตามไอ้เจิดเกมซิ่งได้นะครับแต่ใครเปิดพี่อยากให้แนะนำนะครับเนาะตั้งประมาณห้าสิบก็ได้นะครับเนาะหรือว่า หนึ่งร้อย ก็ได้นะครับเนาะประมาณนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับไม่ใช่กิจกรรมนะครับเนาะก็คือสำหรับตั้งค่านะครับเนาะก็ปรับเปลี่ยนนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ option นะครับหรือว่าการควบคุมนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับไอ้เจอเกมซิ่งตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับเนาะหรือว่าตั้งตามใจก็ได้นะครับเนาะแต่พี่อยากให้ตั้งตามใจดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราถนัดนะครับเนาะมันจะดึงหัวขึ้นนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งตามใจตัวเองนะครับเนาะก็คือจะดีมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเพราะว่าเราจะถนัดด้วยนะครับเนาะแล้วก็เราจะคุ้นชินกับมือถือของเราแล้วก็จะดึงหัวขึ้นด้วยนะครับเนาะอันนี้เป็นความจริงนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าตั้งตามใจตัวเองนะครับเนาะสำหรับเรื่องการตั้งค่านะครับจะดีมากๆนะครับอันนี้เป็นผลดีเลยนะครับเนาะแต่ถ้าอยากตั้งตามไอ้เจิดเกมซี่นะครับก็สามารถตั้งตามนี้ได้นะครับก็คือนี่นะครับเปิดปิดตามนี้เลยนะครับก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับเพราะว่าพี่ไปเอามาให้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงพี่แนะนำให้ตั้งตามพี่ดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้เจิดเกมซิ่งเขาเล่นในคอมนะครับเนาะถ้าตั้งตามเขาก็คือแบบว่าเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าตั้งตามพี่นะครับพี่เล่นในมือถือนะครับเนาะก็คือดึงหัวขึ้นแน่นอนนะครับเนาะก็พี่จะแนะนำอยู่สามแบบนะครับเนาะก็คือมือถือหน้าจอเล็กตั้งอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับมือถือหน้าจอที่ผลิตออกมาปัจจุบันนะครับก็ให้ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับแล้วก็มือถือหรือว่า iPad นะครับเนาะที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ๆนะครับก็ตั้งอยู่ที่ หกสิบแปด นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับเนาะหรือว่าขนาดปุ่มยิงนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้จะดีที่สุดนะครับก็มีสามรูปแบบนะครับก็คือ สี่สิบแปด ห้าสิบแปด แล้วก็ หกสิบแปด นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับพี่ขอรับรองเลยนะครับว่าดึงหัวดีแน่นอนนะครับน้องก็จะประมาณเลยครับแล้วก็มาต่อที่เรื่องกราฟิกนะครับสำหรับเรื่องกราฟิกไอ้เจอเกมซิ่งนะครับเขาตั้ง max ทั้งหมดเลยนะครับเนาะหรือว่าตั้งขั้นสูงทั้งหมดเลยนะครับแต่พี่จะมาบอกอยู่สามขั้นตอนนะครับก็คือมือถือคนไหนที่สเปคไม่แรงหรือว่ามือถือคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่ค่อยแรงนะครับเนาะหรือว่าพอแรงบ้างแต่ก็ไม่สุดนะครับเนาะก็คือพี่จะแนะนำแบบนี้ละกันนะครับก็คือเป็นราบรื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการลดการกระตุกนะครับเนาะแล้วก็เวลาเล่นไปมือถือจะไม่ค่อยร้อนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแต่ถ้าเราตั้งแบบว่าขั้นสูงนะครับเนาะก็คือเหมาะสำหรับมือถือแรงๆขึ้นไปนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับเราจะได้ใช้ภาพสวยๆนะครับเนาะแล้วก็ถ้าดึงกระตุกก็ไม่โอเคนะครับแต่ถ้ามือถือแรงๆนะครับสามารถตั้งได้นะครับเพราะว่าภาพจะสวยแล้วก็ไม่กระตุกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมาเป็นเรื่อง ดี พี ไอ นะครับสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ ก็คือ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเนาะสำหรับ iOS นะครับก็สามารถเอาไปตั้งกันได้นะครับเนาะสำหรับ iOS นะครับแล้วก็สำหรับ Android ตั้งอยู่ที่ เก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเอาไปตั้งกันได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าการตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากตั้งตามไอ้เกิดเกมซิ่งนะครับเนาะก็คือถ้าอยากตั้งตามนะครับก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของตั้งค่าคนไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะไปหามาให้ละกันนะครับก็ถือว่าตั้งค่าไอ้เกิดเกมซิ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะผิดถูกยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าไปหามาได้เท่านี้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับเพียงเท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย